มาแล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ บอยบางบัวทองพระเครื่องบ้านๆครับ รายงานตัวครับ สวัสดีครับ นะครับ มาชมพระเครื่องกันนะครับ รับประกันพระแท้สากลผิวเดิมครับ เก๊คืนเต็มครับ ช่องทางติดต่อหาบอยตามช่องทางนี้นะครับ นะครับผม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะครับพี่ๆครับ ขอบคุณทุกออเดอร์นะครับ ขอบคุณทุกการรับชมทุกๆ ครั้งนะครับ ที่ผ่านๆมาขอบพระคุณมากครับนะครับ ที่อยู่เคียงข้างกันมาโดยตลอดนะครับถ้าวันไหนบอยเลิกงานนะครับ เร็วก็จะมาเร็วนะครับ ถ้าวันไหนเลิกงานช้าก็น่าจะ3 ทุ่มถึง3 ทุ่มครึ่งโดยประมาณนะครับ มาชมพระเครื่องกันนะครับพี่ได้ผ่านมาเจอคลิปบอยเข้ามาชมก่อนได้นะครับเผื่อมีนะครับรายการที่ชอบอยากได้นะครับผมนะครับราคาย่อมเยาครับพี่ๆครับรับประกันแท้ดูแลหลังการขายให้100%นะครับ วันนี้มีเสือหมอบมาเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มีนะครับเดี๋ยวมาดูว่ามีอะไรมาบ้างนะครับผม นะครับสำหรับพี่ๆที่เป็นมือสะสมใหม่นะครับผมนะฮะสอบถามโค้ชสอนะครับหลายๆท่านนะครับโค้ชสอคือนะครับประมาณปี 2519 ถึง 20 นะครับผมเกิดภัยพิบัตินะครับน้ำทะเลหนุนนะฮะทำให้วัดชายทะเลกาหลงเกิดความเสียหายนะครับชำรุดทรุดโทรมไป นะครับผมเจ้าอาวาสนะครับท่านก็เลยมาขอความเมตตาจากหลวงปู่สุดนะครับผม หลวงปู่สุดก็เลยมอบนะครับเสือหมอบ19นะครับที่นะครับจะสร้างเสร็จเรียบร้อยปลุกเสกเรียบร้อยนะครับมอบให้1ถุง โดยประมาณนะครับประมาณสัก 2,000 ถึง 2,500 เหรียญโดยประมาณ นะครับผมนะฮะก็แจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนนะครับผมเช่าวัตถุมงคลไป นะครับนำเงินมาบูรณะวัดนะครับผมหลังจากนั้นเจ้าวาดวัดชายทะเลกาหลงเลยนะครับด้วยความศรัทธาหลวงปู่สุดเลยขออนุญาตต่อโคสอเสือนะครับใส่ตรงสังกตินะครับผมให้เป็นที่ระลึกนะครับเป็นชื่อหลวงปู่สุดนั่นเองสอเสือนะครับ ผม ประมาณนั้นนะครับก็เลยอาจจะหมุนเวียนในตลาดไม่มากสักเท่าไหร่นะครับบางทีเราอาจจะเจอนะครับเจอบ้างก็ใครเจอก็สามารถเช่าเก็บไว้ได้นะครับถามว่าสวยๆหมุนเวียนในตลาดตอนนี้ก็หายากอยู่เหมือนกันนะครับผมเองก็ชอบพระสวยนะครับก็อยากเก็บสวยๆไว้นะครับอ่ะนะครับผมแบ่งปันในราคาย่อมเยาครับมาดูกันก่อนเลยนะครับโค้ชสอนิยมนะครับเสือหมอบปี 19นะครับนี่ แต่บอกเราก็ให้ดูนะ ครับเดี๋ยวพี่ add ไลน์บอกไว้ได้นะครับเช่าไม่เช่าหรือว่ามีอะไรปรึกษาหรือกันได้นะครับผมนะฮะ นี่ครับโค้ชสอ นะครับจมูกดีนะครับจมูกคือแบบโด่งมากนะครับนี่ครับมะอะติดคมชัด นะครับตัวอุติดคมชัดนะครับนี่ตาพญานาคไม่บอดนะครับ เบสิกแรกนะครับนี่ครับสมบูรณ์มากฟอร์มนี้สอตอกเต็มนะครับ จมูกหลวงปู่คือเต็มฟอร์มมากผิวเดิมนะครับนี่ นะครับผิวเดิมนะครับหิ่งๆบ้านๆเลยครับ นะครับ ดูด้านล่างนะครับนี่ครับ อาสนะคมๆนี่ครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับสวยงามนะองค์นี้สำหรับผมผมว่าเต็มฟอร์มมากนะครับ นี่ครับ มาดูด้านหลังนะครับสุดยอดมากด้านหลังนี่เป็นไงพี่ นะครับ คาบลุงๆแล้วเนี่ยพี่สีฟ้าๆเนี่ยเป็นคราบลุงนะครับ นี่ครับยันตะก้อครับคมชัดนะครับ นี่ครับเบสิก ครับตรงนี้เป็นลุงนะพี่ ตรงนี้ก็มีลุงเห็นไหมครับนี่ตรงนี้ขอบ ผมสำหรับผมเหรียญนี้คือสวยนะครับ ผมชอบเดิมๆอย่างนี้แหละครับหิ่งๆนะครับ ซื้อขายกัน ราคาจริงนะครับซื้อขายกันจริงนะครับแบบนี้ก็ เกิน 1,800 แน่นอนนะครับผม 2,000 บวกลบต้องมีนะครับสวยนะครับผมเต็มฟอร์มชั่วโมงนี้ใครจะเก็บผ้าสวยเก็บได้เลย นะครับเดี๋ยววันนึงนะครับ ราคาอาจจะขยับขึ้นแล้วเราก็จะปี 19นะพี่แล้วก็จะหาราคานี้ไม่ได้ละ นี่ดูขอบตัดนะครับผมรับประกันแท้สากลให้มีบัตรรับประกันให้นะครับ ถ้าเป็นย่อยๆนะครับที่เป็นพระแท้ย่อยๆเนี่ยเอามายกตัวอย่างนะอย่างเงี้ยนะครับอุ้ยเดี๋ยวขอโทษแป๊บนึงนะครับ ถ้าเป็นย่อยๆนะครับอย่างเงี้ยนะครับผมอย่างราคาอะไรอย่างเงี้ยลูกค้าสามารถขอบัตรได้ นะครับผมจริงๆเป็นพระที่เล่นหาสากลนะครับแต่ราคาไม่ได้แพง นะครับผมอย่างเหรียญหลักอย่างนี้บอยมีบัตรให้อยู่แล้วนะครับ นี่ครับ ขอบตัดนะครับตัดฉีก นะฮะนี่สักครู่หนึ่งนะครับ นี่ครับดูง่ายมากตัดฉีกนะครับเห็นไหม นี่ครับ รับประกันแท้สากลดูแลหลังการขายให้นะครับไม่ต้องห่วงเลย นี่เห็นไหมครับ พี่พลิกมาแค่นี้พี่จ่ายตังค์เลยนะครับดูหน้าหลังนะครับฟอร์มตรงใบหน้าหลวงปู่นะครับถูกต้องตามแบบสากลนะครับผม นี่ นะครับ บอยขอ 2,050 บาทแล้วกันพี่ก็ซื้อมาเบียดๆเหมือนกันครับผม นะฮะผมซื้อมาเบียดเหมือนกันครับพี่ครับ นะครับซื้อมาเกือบ18เหมือนกันนะครับสวยนะครับพระสวยชั่วโมงนี้ถามว่าผม ไม่ได้ซีเรียสนะครับเรื่องราคาคือจริงๆอ่ะ17 17 18เราซื้อเข้าเนี่ยถือว่าไม่แพงหรอกครับนะครับสำหรับเสือหมอบปี19เราโคสอเราสภาพสวยเต็มฟอร์มจมูกดีนะครับ รายละเอียดทุกอย่างติดครบหมดตาพญานาคไม่บอดจมูกดีมะอะอุติดคมชัดสำหรับ19สำหรับส่วนตัวผมนะผมถือว่าเต็มฟอร์มแล้วจมูกโด่งจมูกเต็มนะครับผมหลังมีลุ้งนะครับหิ่งๆ ผมถือว่านะครับเกิน 95% นะขอ 2,000 กับ50 บาท นะครับลองสวนราคามาดูแล้วกันนะครับพี่ๆครับนะครับถามว่าบอกก็เปิดเบียดเบียดเหมือนกันครับกำไรก็ไม่ได้มากมาย นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ผมจะแยกบล็อกให้ดูสำหรับบล็อกก้อนเมฆกับสายฝนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มี บัวเล็กแล้วก็มีเหรียญหลวงพ่อทองอยู่นะครับมาให้ชม นะครับทุกบัตรทุกรายการผมมีบัตรหมดนะครับผม รายการต่อไปนะครับบัวเล็กนะครับสายฝนนะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาแยกบล็อกให้ดูระหว่างสายฝนและก้อนเมฆ นะครับ สำหรับมือสะสมใหม่นะครับ นะครับเหมือนเดิมครับเบสิกพระดูฟอร์มพระเลยอันดับแรกนะครับ นี่ดูใบหน้าหลวงปู่เลยนะครับแล้วเรามาแยกบล็อกว่าบล็อกอะไรนะครับ นี่ครับสายฝน เห็นไหมครับในร่องแขนหลวงปู่ในซอก แขนกับจีวรก็มีเห็นไหมครับกระแสคมๆนะครับจมูกดีนะครับ บัวเล็กแค่นี้ก็จมูกถือว่าสุดยอดแล้วนะครับพี่ นะครับนี่ครับหิ่งๆบ้านๆนะครับ นี่ครับโค้ดสอเสือตอกเต็มนะครับหางยาวเห็นไหม นะครับตามแขนตามมือนะครับเห็นไหมครับอักขระเลขยันต์ต่างๆนะครับรายละเอียดครบเห็นไหมครับ นะ มาดูด้านหลัง นะครับนี่ครับมีด้านหลังสวยๆหิ่งๆนะครับมีลุง นะครับนี่ครับเต็มฟอร์มมากๆนี่ปิตุภูมิคือเป็นรุ่นที่ พิธีใหญ่มากนะครับบัวเล็กกับบัวใหญ่ นะครับทดแทนพระคุณบิดามารดานะครับสร้างที่บ้านเกิดหลวงปู่เองนะ ที่บ้านเกิดผมเนี่ยครับพนมไพรนะครับ พิธีใหญ่มากครับพี่ ลุงนะ พื้นตึงเห็นไหมครับ เราดูเรียบร้อยหมดแล้วนะครับผมโอเค นะครับแยกบล็อกอะไรเสร็จแล้วก็ เดี๋ยวเรามาดูขอบตัดกันนะครับสวย เหรียญนี้คือสวยเลยนะครับพี่ๆเรามาดูขอบตัดนะครับต่อรองกันได้สวนราคากันได้ไม่ต้องเกรงใจ นี่ครับตัดฉีกเห็นไหมครับ นี่นะครับสำหรับบล็อกสายฝน เดี๋ยวพรุ่งนี้มีก้อนเมฆนะครับสวยๆมาให้ชม นะครับ มี3บล็อกนะ บัวเล็กมี3บล็อกนะครับ นว่าขอบสตางค์นะครับอีกรุ่นหนึ่งบล็อกหนึ่งนะครับเราพลิกหลวงปู่นะหันหลวงปู่ฝั่งซ้ายมือเราดูตรงนี้ได้เลยครับเหรียญเขาจะเป็นถ้าเป็นบล็อกนวะขอบสตางค์นะเหมือนเหรียญบาทอะนะครับนะอันนี้สายฝนนะครับสวยๆนะครับ 1,650 บาทส่งฟรีพร้อมบัตรรับประกันนะครับ นะฮะ ราคาผมอาจจะเปิดก็เรียกว่า อาจจะสูงกว่าที่พี่ๆอาจจะตั้งงบไว้นะครับผมนิดหน่อยนะครับอาจจะ200หรือ100 200หรือไม่เกิน300นะครับผมดูแลหลังการขายให้นะครับใครเป็นมือสะสมนะครับชอบไปศึกษาดูพยายามเช่าพระสวยนะครับผมพยายามเช่าพระสวย นะครับราคาอาจจะตึงๆหน่อยแล้วก็ ซื้อเลยเช่าเลยนะครับเอาไปดูไปส่องดูนะครับพระแท้นะครับเป็นยังไงขอบตัดเป็นยังไงนะครับพิมพ์พระเป็นยังไงผิวเป็นยังไงนะพยายามซื้อผิวเดิมนะครับผิวเดิมนะครับ เราก็จะได้เห็นของผิวเดิมของพระด้วยนะครับผม นะครับผมอาจจะซื้อกับผมอาจจะแพงกว่า200สมมุตินะ200แต่ว่าผมก็ดูแลหลังการขายให้นะครับ 100% นะครับพี่ไม่ต้องไปเสี่ยงนะครับ ไม่ต้องไปเสี่ยงว่าต้องโดน เก๊หรือเปล่าไปเสี่ยงโดน50-50ไปเดินวัดดวงนะครับพอวันหนึ่งเรามีพระแท้ดูแล้วเราลงมือเดินนะครับสนามนะครับผม นะครับเราเห็นพระแท้แล้วเรามีภูมิคุ้มกันแล้วเรามีความรู้แล้วเราเดินได้นะครับ นะฮะ นะครับไปรายการต่อไปครับผมหันข้างรางคู่นะครับหันข้างรางคู่นะนี่ม่วงๆเลยนะครับ นะครับ บล็อกฟ้าผ่านะครับ ม่วงๆเลยนะครับนี่ 1,350 บาทราคาดีๆ นะครับซื้อไม่ข้าม 1,500 รางคู่นะครับซื้อเลยนะครับซื้อไปศึกษานะครับนี่ นะครับ จมูกดีนะครับนี่ครับพี่ นะครับผิวม่วงๆเลยไหมครับ นี่คือเดิมจ๋าเลยนะครับนี่ นะครับนี่เป็นไงครับ ทุกอย่างโอเค นะครับผิวเดิม หันข้างรางคู่นะครับ แต่ใครซื้อไปขึ้นคอนะพี่นะน้ำเต้าเรียกทรัพย์นะครับผมแนะนำเลยครับพี่ 1,350 บาท นานๆจะมาทีนะครับ รางคู่ถ้าสวยๆนี่ผมเปิดเกือบ 2,000 นะพี่ นี่คือ 1,350 คือราคาหมูหวานเลยนะครับพี่ นี่ครับพี่ดูนี่ครับอายุครบเห็นไหมครับ นี่ครับเหรียญไม่ได้แตกลั่นนะครับพี่ๆครับรับประกันนะครับไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวบอยให้ดูอ่ะลองกล้องให้ดู พี่จะได้สบายใจ นี่เห็นไหมนะครับขอบตัดก็คือปกตินะครับไม่มีรอยแตกรอยลั่นนะแต่นะเดี๋ยวนะสักครู่หนึ่งพี่ นี่นะฮะ นี่ครับปกตินะ เห็นไหมครับขอบตัดปกติ นะครับเห็นไหมครับข้างเหรียญไม่มีรอยแตกรอยลั่นเห็นไหมครับ นะครับ เกิดจากบล็อกของเขานะครับไม่เกี่ยวกับการใช้งานของเหรียญนะนี่ครับเกิดจากบล็อกนะครับนี่ นะครับเหรียญเขาจะตื้นนิดนึงนะครับสำหรับบล็อกฟ้าผ่า นะครับ แนะนำไว้เผื่อเราไปเจอตามสนามนะครับแล้วเราไปเดินไปเจออะไรอย่างเงี้ยนะครับผม นะครับเช่าเก็บไว้ได้นะครับผมมีบัตรรับประกันดูแลหลังการขายให้นะครับนี่ครับ 1,350 บาทส่งฟรีนะครับ ส่งฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับถ่ายวิดีโอไว้ด้วยนะก่อนแกะพัสดุนะครับนี่เป็นไงครับสวยนะสำหรับผมนะส่วนตัวผมชอบนะครับพระเดิม นะครับผม 1,350 บาท ว้าว จริงๆน่าจะถ้าเป็นธรรมดานะถ้าเป็นแบบทั่วๆไป ไม่เหลือครับพี่ 1,350 บาทนะครับซื้อรางคู่ นะครับ ผมเปิด 17-18 หมดนะครับถ้าสวยๆนะครับแต่เหรียญนี้คือเป็นบล็อกฟ้าผ่านะครับบางท่านอาจจะไม่รู้จักเข้าใจนะครับไม่เป็นไร นะครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับใครนะครับชอบเหรียญหลวงพ่อยึดยังมีนะ ได้350 บาทนะครับนั่งพานนะหลวงพ่อยึดแท้ทันนะครับปี37นะครับ มีทั้งหมด2กล่องนะครับยกคู่ได้นะครับยกคู่ได้ อ่ะรายการต่อไปนะครับหลวงพ่อเฮงวัดบ้านขอมโอ้เมื่อวานนี้พศเต็มมานะครับกับเพื่อนซื้อไม่ทันนะครับ โอ้โหพี่ สวยมากนะครับพศเต็มหายากมากเล่นกันพันกว่าบาทนะพี่ พันกว่านะครับถ้าเป็นพศเต็มนะครับลุงๆอย่างเงี้ยคือพันกว่าเลย นะครับอย่างไม่ได้ต้อง1,200 1,300นะครับถ้าเป็นพศเต็มนะครับแต่ว่าต้องสวยนะต้องมีลุงนะครับจมูกหลวงปู่ดีๆหิ่งๆเลยนะอย่างนั้นขายได้นะพี่ นี่ครับพ่อเฮงวัดบ้านขอบนะน่าเก็บมากนะครับปี36นี่เห็นไหมครับในชื่อหลวงพ่อเฮงก็จะมีกระแสไหม นะครับคมๆเหรียญนี้คือสวยนะพี่ดูมีลุงนะครับนี่คือลุงนะครับ นี่ครับ เดิมๆเลย นะครับ450 บาทพี่โหราคาอย่างดีอ่ะ นี่ครับเป็นบล็อกรองท็อปนะครับพศไม่เต็มเห็นไหม36ถ้าเต็มจะเป็น2536เรียงมาเลยนะครับ27 มีนา2536นะ นี่ให้ดูผิวก่อนนะครับ เก็บได้นะครับหลวงพ่อเฮงเป็นพระที่เล่นสากลนะจะบอกให้นะครับบางท่านอาจจะไม่รู้จักนะครับอ่ะนี่นะครับ เดิมๆหิ่งๆลิงลุงๆนะครับนี่ นะครับเดิมมากจมูกดีนะครับ450 บาทพ่อเฮงวัดบ้านขอม นี่ครับไปเจอตามสนามซื้อเก็บไว้ได้เลยพี่ๆนะครับวันหนึ่งเดี๋ยวหลวงพ่อเฮงแพงเนี่ยผมว่าเราจะหาราคานี้ไม่ได้นะครับ เล่นสากลนะพ่อเฮงวัดบ้านขอมผมแนะนำนะครับบางท่านอาจไม่รู้จักนะครับพี่เดินไปเจอสนามอ่ะใครเป็นคนเดินสนามจะรู้ครับนะครับเจอแบบนี้พี่สามารถซื้อไว้ได้เลยนะครับผมเราอาจจะไม่ได้ขายวันนี้นะครับวันหน้านะครับราคาอาจจะขยับขึ้นไม่ใช่อาจจะละขยับขึ้นแน่ๆนะครับพ่อเฮงวัดบ้านขอมแต่ก่อนเล่นกันไม่กี่ร้อยเองนะครับพอสอเต็มตอนนี้เล่นพันกว่าไปแล้วนะครับสวยๆนะครับจบกัน1,200 1,300เมื่อวานนะครับพอดีผมไม่ทันนะครับเพื่อนเพื่อนปล่อยไปก่อนนะครับเขาได้มา2เหรียญนะครับ โอ้โหยังสวยเลยพี่ ไม่ทัน สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับเข้ามาชมก่อนได้นะครับเราไม่ใช่ชีพทักหานะ อ่ะ นะครับมาดูอีกเหรียญหนึ่งหิ่งๆบ้านๆเหมือนกันนะครับพ่อเฮงวัดบ้านขอม นะครับพ่อเฮงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐอย่างนี้เช่าเก็บไว้ได้เลยพี่ๆนะครับเช่าเก็บเลยจริงๆนะครับผมแนะนำนะครับ นี่ครับเห็นไหมกระแสในชื่อนะครับมี นะครับหิ่งๆเดิมๆโอ้โหองค์นี้คือสวยมากอะ จมูกดีนะครับนี่ครับลุง เอาเป็นว่าผิวลมดำธรรมดาเขาเล่นกัน300-400แล้วครับ นี่คือผิวเดิมแล้วลุงด้วยนะครับพี่เห็นไหม450 บาทหมูหวานเลยนะสำหรับผมนะครับ ไม่ได้เจอบ่อยๆนะครับพ่อเฮงนะครับนานๆผมจะเจอนะครับเนี่ย ปี36ลุงเดิมๆไม่ต้องเติมแต่งอะไรเลยครับพี่นี่หิ่งๆเลย นะฮะ450 บาทครับยกคู่ได้นะครับพี่ๆครับ อันนี้นะสมมตินะพี่ๆท่านใดที่เป็นมือเขาเรียกว่าเอาไปขายต่อกันแล้วกันพูดตรงๆนะครับผมจะแนะนำเลยนะพี่ๆนะเหรียญเนี้ยพี่ๆเปิดนะ ผมแบ่งให้450 บาทนะถ้าใครจะเอาไปออกต่อนะหลังไมค์หาผมนะผมจะให้คู่เลยแล้วผมจะลดราคาให้พิเศษพี่เอาไปออกต่อเหรียญละ550ยังได้เลย นะครับผมจะบอกเลยนะครับพ่อเฮงเนี่ยเป็นพระที่เล่นกันหลักร้อยกลางๆนะครับ เนี่ยคู่เนี้ย นะครับผมจะแบ่งให้เลย นะครับลองดูพ่อแดงอย่างเงี้ยนะครับ มือที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมือสะสมแล้วกันที่อยากจะเอาไปขายนะครับ หลวงพ่อเกษมมาแรงเหลือเกินชั่วโมงนี้ระฆังปี36ครับเหลือเหรียญเดียวนะครับ นะฮะ550 บาทเท่านั้นครับส่งฟรีนะครับ นี่ครับลุงหิ่งหิ่งเลยครับ นะครับเหรียญระฆังปี36แท้ทัน หลวงพ่อเกษมผมมีแท้ทันหมดนะครับ และมีราคากันหมดแล้วทุกวันนี้ นี่ครับ นะครับกองกระสาบนะครับ จัดสร้างพี่ๆดูขอบตัดแดงแป๊ด นะครับไม่ต้องเถียงกับใครเลยอ่ะ <laughs> สวยๆเดิมๆนะครับ550 บาทนี่คือราคานี้สุดแล้วครับพี่เมื่อก่อนผมเปิด600กว่าบาทนะระฆัง นะครับซื้อกันหลักร้อยกลางๆนะ500 600 700 800แล้วแต่มือด้วยนะครับอันนี้คือเปิดแบบลดให้ที่สุดแล้วนะครับ550 บาท นะครับ ซึ่งจริงๆมีพี่คนนึงเขาต่อไว้แล้วเขาหายไปเลยจริงๆก็เลยบอก550 บาทแล้วกันครับก็เราได้พูดไปแล้วอะนะครับผมก็เลยไม่อยากจะกลับคำพูดกลับไปกลับมานะครับ ใช่ผมไม่อยากจะกลับคำพูดตัวเองนะครับจริงๆผมเปิดราคาเดิมก็ได้นะครับแต่ผมก็เราได้พูดไปแล้วอะนะครับเราจะมากลับคำพูดมันก็น่าเกลียดนะครับ อ่ะนี่ครับหลวงพ่อเกษมอีกหนึ่งรุ่นที่น่าเก็บนะครับรูปไข่ปี 2530นะปีลึกนะครับปี 30 สวยๆเลยลุ้งๆนะครับนี่ให้พี่ให้ดูก่อน นะครับแท้ทันนะครับรูปไข่ปี 30นี่ดูจมูกหลวงพ่อก่อน โอ้โหจมูกคือโด่งมากนะครับ ปี 30นะครับนี่ครับพี่ มีลุ้งนะครับ นี่โอ้โหเหรียญนี้คือสวยนะพี่ นะครับ ปี 30นะพี่เบอร์ขอ550 บาท550 บาทครับชั่วโมงนี้ผมเก็บหมดพี่หลวงพ่อเกษม นะครับ ผมดูแล้วถ้าเป็นพระที่มีอนาคตปีลึกนี่เก็บหมดเลย นะครับนี่ครับลุงนะครับ แต่ก็ต้องเก็บพระสวยด้วยนะพี่นะ นี่ครับดูลุง โอ้โห เราจะไม่เก็บได้ไงล่ะครับพี่ลุงขนาดนี้ นะครับ550 บาทส่งฟรีโอ้โห พบเจอน้อยเหมือนกันนะรูปไข่เอาจริงๆอย่างพบร2นี่ผมยังว่าผมเจอเรื่อยๆนะพี่ๆคำว่าเรื่อยๆก็ไม่ได้ไม่ทุกอาทิตย์นะครับแล้วแต่จังหวะนะครับ แล้วแต่จังหวะนี่ตัดฉีกแล้วแต่จังหวะเหมือนกันนะครับ จังหวะจะเจอก็เจอครับ อ่ะรายการต่อไปอันเนี้ยเป็นเหรียญ สร้างหลักเมืองนะพี่100อ่ะเดี๋ยวผมให้ดู นะครับเป็นเหรียญที่มีคุณค่ามากนะปิวลมมันปูนะเดี๋ยวผมให้ดู100 บาทนี่พี่ เปิดพระมิ่งขวัญเมืองหลักชัยอะไรเนี่ย นาทวีเนี่ยพี่ปี38นะ วัดลาดบพิตร นี่พี่ๆดูความสวย นะครับ เป็นเหรียญในหลวงร.9นะพี่ นี่พี่ๆดูความสวยสิ100 บาทอะนะครับ พี่ๆที่ถามมาว่าแถมได้ไหมผมแถมให้ได้นะครับ เนี่ยเอาพี่ปิดเสือหมอบสมมตินะพี่ปิดเสือหมอบพี่เอาองค์นี้แถมก็ได้นะ ครับผมง่ายๆเลยนะครับพี่ๆนะครับขอแค่กล้าขอผมอะนะครับผมกล้าให้อยู่แล้ว เนี่ยพี่ๆดูผิวซื้อไปส่องก็ได้ครับพี่ ซื้อไปศึกษาดูก็ได้ครับพี่เหรียญอาร์มนะครับน่าเก็บนะครับ100เอาจริงๆเป็นทุนเลยนะพี่ๆทุนผมนะเนี่ยนะครับผมตั้งใจจะเนี่ยอย่างเงี้ยผมตั้งใจเช่ามากะว่าจะแถมเลยซ้ำนะแถมให้พี่ๆนะครับเนี่ย นะครับแต่ผมมองดูแล้วเหรียญแบบ เหรียญคือแบบสวยอ่ะก็เลยอ่ะลองเอามาเปิดดูแล้วกันนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยออกว่าลาบพิษนะครับสวยๆเนี่ยพี่ๆดู ผิวแดงแป๊ดเลยอย่างนี้ก็ซื้อมานะพี่ซื้อมานะครับก็กะว่าถ้าเกิดว่าพี่ๆอยากได้เนี่ยเราก็แถมถ้าขอผมก็แถมให้หรือจะเปิดนอกก็ได้เปิดนอกแบบซื้อเขาเรียกว่าเช่าเลยอ่ะนะครับผมหรือจะเอาเป็นผ้าแถมก็ได้แล้วแต่เจตนารมณ์ของพี่ๆนะครับผมยังไงก็ได้นะง่ายๆนะครับ อ่ะเรามาชมพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐปี37นะครับเกจิปลุกเสกเยอะมากนะครับเหรียญอาร์มใหญ่ นะครับนี่ครับพี่ๆนี่ครับ เมื่อวานผมเปิดไว้เท่าไหร่นะ450แล้วพี่เอา450 บาทแล้ว จมูกคมครับผิวเดิมๆนะครับพระสวยมาก นะครับแทบจะไม่ได้ผ่านการใช้เลยนะเนี่ยพี่ๆดู เส้นผมหลวงพ่อหลวงปู่ หลวงพ่อแดงคมกริบ นี่ครับ450 บาท ส่งฟรีนะครับ450คือจบนะครับไม่ต้องเสียค่าอะไรเลย นะครับนี่ เป็นพระที่เล่นสากลหลักร้อยนะครับน่าเก็บ ชั่วโมงนี้450 บาท หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐครับ มาชมเหรียญที่2นี่ฮะเหรียญนี้หิ่งๆเลยนะครับหิ่งๆบ้านๆเลย นะครับถ้าบาง EP แล้วผมจำราคาผิดนะสมมุติว่าผมเปิดราคาอาจจะสูงขึ้นอะไรก็พี่ๆทักท้วงได้นะครับผมจำไม่ได้นะบางที เพราะว่าบาง EP พี่ๆต่อไว้อะไรเงี้ยผมอาจจะลดให้นะครับ แล้วพอ EP ต่อไปผมอาจจะลืมว่าตัวเองลดราคาไว้อะไรเงี้ยพี่ๆสามารถท้วงผมได้นะครับ ผมก็จะย้อนไปดูนะครับบางทีว่าผมพูดราคาไหนออกไปเดี๋ยวมันจะเสียคำพูด นะครับ นี่ปี37นะครับพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนี่ครับพี่ๆดู สวยๆหิ่งๆเลยนี่450ผมเอาคู่ละ700อ่ะพี่ อาร์มใหญ่ผมมีคู่อาร์มเล็กมี1ยก3เลยก็ได้ นะครับยก3ไปเลยพี่ๆนะครับ ยก3ไปเลยผมเอาแค่ เหรียญละ300 369ผมเอา950 บาท3เหรียญ นะครับ950 บาท3เหรียญเลยครับตกเหรียญละ300แล้วก็ขอค่าส่ง นะครับกำไรน่าจะ100 กว่าบาท นะครับ นี่แหละสไตล์ผมอย่างนี้แหละถ้าพี่ๆยกหมดนี่คือแบบพี่ๆจะได้ราคาทุนเลย นะครับแล้วผมก็จะบวกอีกสักองค์นึงนะครับเป็นกำไรแล้วก็เป็นค่าส่งไป สวยอะ จมูกดีดีพี่ เนี่ยผมเก็บพระมีอนาคตครับพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐ ปี37นะครับ ขอแค่เล่นกันนะครับพี่เก็บเลยขอแค่เขาเล่นหาสากลราคาไม่แพงไม่เป็นไรขอแค่เขาเล่นกันนะครับเล่นหาสากลซื้อมาเกือบว่าขายได้แน่ๆ ซื้อเก็บเลยนะครับพี่ๆเชื่อผมเลยนะครับอย่างเนี้ย ขึ้นบ้านใหม่หลวงพ่อเกษมปี33เนี่ยนะครับเล่นกันหลักร้อยผมก็เนี่ยมี4เหรียญนะครับก็คือเช่าเก็บเหมือนกัน นะครับ550 บาทปี33นะครับ นะครับเล่นกันหลักร้อยนะครับ เดี๋ยววันหนึ่งจะไล่พบรผมว่า มีลุงนะครับ สวยองค์ที่2ผมคัดมาลุงหมด4เหรียญลุงหมด นะครับลุงหมดผมรับประกันเลยนะครับพี่ๆไม่ผิดหวังแน่ๆ เนี่ยพี่ดู จมูกดีลุงหน้าลุงหลังเลยเนี่ย นะครับ นะครับให้ดูอ่ะผมให้ดูสี่เหรียญเลยกันว่าลุงไหม พ่อโก้ยังอยู่นะครับพ่อโก้อยู่นานมาก <laughs> อยู่นานมากครับพ่อโก้ขาไป จมูกดีมากนะครับนี่ ผมคัดลุงมาให้แล้วครับพี่คัดลุงมาให้แล้วนะครับสี่เหรียญเลย นะครับ ยกสี่เหรียญก็ได้นะครับพี่เดี๋ยวบอลลดราคาให้นะครับไม่ต้องห่วงเลยนะครับ สี่เหรียญผมเอา 1,600แล้วกันพี่ตกเหรียญละ400สี่เหรียญผมเอา1,600ตกเหรียญละ400ส่งฟรีเลย นะครับแถมพระด้วยนะครับนี่เป็นไง นะครับง่ายๆครับอ่ะเรามาดูพ่อยิดวัดหนองจอกปี37แท้ทันหลวงพ่อยิดนะครับเป็นรุ่นส่งน้ำกลม นะครับลมดำเดิมๆนี่ครับ เน็ตสุดแล้วครับได้350บาทพี่พ่อยิดนะครับวัดหนองจอกประจวบคีรีขันธ์ ได้สุดแล้วพี่350บาท สุดแล้วครับพี่ <laughs> เบียดทุนแล้วครับพี่ นี่ฮะ เหรียญท่านบางรุ่นก็เล่นกันนะพี่เล่นกันหลายๆรุ่นนะหลวงพ่อยิด จมูกดีนะครับ คมกริบเลย350บาท พ่อยิดนะครับนี่ ปี37ใครจะเอานั่งพานพี่ผมเอา350เหมือนกัน ส่งฟรีนะครับทุกรายการไม่มีค่าส่งนะอุ้ยขอโทษครับพี่ไม่มีค่าส่งนะครับไม่มีค่าส่งนะส่งฟรีหมดนะครับ มาชมพระเครื่องกันนะครับมาชมนั่งพานนั่งพาน กล่องเดิมๆปี37ประจวบคีรีขันธ์หลวงพ่อยิดวัดหนองจอก พระรอเจ้าของอยู่พระรอเจ้าของนะครับ นี่มาดูนะเดี๋ยวลงกล้องให้ดูนะครับ จมูกดีมากนะครับผิวเดิมๆ นะครับส่งน้ำนี่ครับปี37 สวยมากพี่ ผิวไฟจ๋าๆเลยอ่ะเนี่ยครับโค้ด กุยบุรี เป็นพระทางบ้านพี่ท่านใดก็ลองดูนะ350 บาทนะครับส่งฟรีนะครับ เหรียญที่1ผ่านไปหลวงพ่อยึดนะครับมี2เหรียญ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมาแยกบล็อก ของบัวเล็กให้ดูนะแล้วก็มี หลวงพ่อทองอยู่นะครับ กดติดตามไว้ได้นะครับเผื่ออัปเดตก็จะได้เข้ามาชมนะ จมูกดีมากครับพี่ พระไม่ได้ผ่านการใช้เลยนะครับนิ่งๆเลยนอนกล่องเลยเนี่ย คมกริบเลยอ่ะนี่ตรงนี้ก็มีลุง ปี37นะนี่ โค้ด โอ้สวยจัง350 บาท สนใจรายการไหนสอบถามได้นะครับเหรียญวัดลาดบพิตรก็มีนะนี่100 บาทนะครับ เหรียญรัชกาลที่5นะครับ ทองแดงผิวไฟนะครับมีกล่องด้วย นี่พี่ให้ดูก่อน นี่ครับพี่ดู100 บาทครับนี่พี่ ปี37นะ100 บาทหรือใครจะเอาไปแถมก็ได้นะเช่าปู่สุดนะครับแถมเหรียญองค์นี้ก็ได้ นะครับผมง่ายๆอยู่แล้วไม่เป็นไร ก็สอบถามราคากันได้นะครับหลังไมค์หาบอยได้นะ ขออนุญาตจบเทปนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเจอกันพรุ่งนี้นะครับพี่ๆครับขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับโอเคครับค่ำคืนนี้ราตรีสวัสดิ์นะครับช่องทางติดต่อตามช่องทางนี้นะครับเห็นไหม นะครับนี่นะ บ๊ายบายครับสวัสดีครับ